หายโยสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยเนาะวันนี้เราก็อยู่กับที่เกม LINE Rangers กันต่ออีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมนะ อ่ะโอเคก็จากคลิปวิดีโอที่แล้วเนาะเราได้ทำการเปิดหากงหาเกียร์ไปเรียบร้อยแล้วเราก็มานัดแนะกันต่อเปิดหาคุณกินต่อเนาะสำหรับ ไอ ดี ไหนที่ยังไม่ได้นะครับผมนะแล้วก็คุณกินเอ่อไม่ใช่สิแล้วก็ตรงคางุระนะครับผมนะครูเทพเนาะยังไม่ได้นะครับผมบาง ไอ ดี นะครับผมก็อยากจะได้เพิ่มเติมนะอ่ะก็มาลุ้นดูลุ้นดูสักหน่อยก็แล้วกันนะครับผมคลิปนี้เนาะอืมจะเปิดแบบว่า เอ่อเปิดแบบว่ากักไว้สักหน่อยนะครับผมนะจะไม่ได้เปิดหมดสักเท่าไหร่หรอกนะครับผมนะผมจะเปิดด้วยที่แบบว่าเอ่อใช้แค่อ่าตัวกาชาอย่างเดียวเนาะ ส่วนรูบี้อ่ะก็ผมก็แนะนำว่า เก็บไว้ดีกว่านะครับผมนะในส่วนของรูบี้นะครับผมอ่าเก็บไว้เปิดกงเปิดเกียร์โคโรโบก็ได้หรือจะเปิดเกียร์คริสต์มาสก็ดีนะครับผมนะอ่าก็ รอเปิดได้เลยนะครับผมนะ ผมก็รอเปิดเหมือนกันนะคริสต์มาสนะครับผมคริสต์มาสก็จะ มา อ่าช่วงวันที่สามสิบเอ้ยไม่ใช่ช่วงวันที่ยี่สิบเนาะอ่ามันมีประกงประกาศมาเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผม นี่นะครับผม อ่าซ่อมบำรุงฐานทัพเฉพาะกิจนะครับผม นี่นะฮะวันที่ยี่สิบนะครับผม ไม่ใช่สามสิบนะครับพูดผิด <laughs> ขออภัยนะครับผมยี่สิบนะอ่าแล้วก็มีรายละเอียดอะไรต่างๆนะที่มันอัปเดตเพิ่มเติมมานะครับผมก็ไปหาอ่านดูได้เลยนะครับผมนะแต่ว่าพอมันเปิดเซิร์ฟมาทันทีมันก็ อ่าน่าจะอ่าตู้เนี่ยไม่ใช่น่าจะหรอกคือตู้อ่ากาชาเกียร์คริสต์มาสนี่น่าจะมาไม่ใช่น่าจะสิมาแน่นอนแหละเออนะครับผม จะน่าจะทำไมเนี่ย <laughs> คือยังไงก็มานะครับผมเราเปิดได้เลยผมก็เราเปิดเหมือนกันทั้งสอง ไอ ดี นะฮะ ไอ ดี หลักแล้วก็ ไอ ดี ที่สองเนาะ อ่าในส่วนของ การันตีนะฮะ <laughs> โอ้ยอดใจรอไม่ไหวแล้วอยากให้ถึงเร็วๆจังเลยอ่ะก็นับถอยหลังไปเรื่อยไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวอีกไม่กี่วันเองนะครับผมเดี๋ยวก็จะได้เปิดแล้วแหละนะครับผมเกียร์คริสต์มาสเนาะ อ่ะก็วันนี้ก็เป็นวันปิดลีกด้วยเดี๋ยวจะพยายามดันลีกให้มันสูงๆได้ก็แล้วกันนะครับผมนะ เพื่อนๆก็พยายามจบพยายามจบลีกให้มันได้สูงๆก็แล้วกันนะแล้วก็วันพรุ่งนี้วันอาทิตย์เนาะรับรูบี้ก็อ่ะขอให้ได้รูบี้เยอะๆกันแล้วกันนะครับผมนะแต่รูบี้มาปุ๊บจะเปิด ตอนนี้เลยหรือเปล่าก็อ่ะผมคิดว่า เก็บไว้ดีกว่านะเออนะครับผมผมว่ารอลุ้นเคลียร์คริสต์มาสน่าจะดีกว่านะเออแต่ว่าก็แล้วแต่นะเออบางไอดีของเพื่อนๆเนี่ยต้องการนั่นนี่โน่นมันก็แตกต่างกันอยู่แล้วนะครับผมไอดีของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะนะครับผมอ่ะผมก็แนะนำได้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะฮะอ่ะมาเปิดกาชาเลยก็แล้วกันนะครับผมนะ อ่ะเดี๋ยวเปิด ไอ ดี หลักก่อนเลยเดี๋ยวผมจะเปิดหมดทุก ไอ ดี เลยแล้วกันนะในคลิปนี้นะผมหรือว่าจะยังไง <laughs> อ่ะเดี๋ยวค่อยดูแล้วกันนะฮะ มีเจ็ดสิบหกตัวกาชางั้นเรื่องงั้นก็ต้องอืมหาสักเท่าไหร่ดีเปิดไว้เปิดเหลือไว้สักอันนี้แล้วกันนะห้าสิบ อืมดีไหมวะ เอาอย่างนั้นแล้วกันเนาะ เอางี้ผมเปิดแค่ สิบห้าใบแล้วกัน เออสามรอบนะครับผมมาดูดิว่าจะ ได้บ้างไหมไอดีหลักนะครับผม มีตัวของชิปจิด้วยนะครับผมกับตัวของฮิจิคาตะเนาะก็คู่รองเนาะใครอยากได้ก็เปิดได้นะเออแต่ก็ไม่มีใครได้อยากได้หรอกเนาะก็น่าจะอยากได้กันคู่เทียบกันมากกว่าเนาะก็ มาลุยเลย ไม่พูดมากแล้วไปเลยขอให้ได้หน่อยละกันนะคลิปนี้ขอเฮหน่อยละกันคลิปที่แล้วอ่าได้เฮอะไรยังไงหรือเปล่าก็อ่ะใครเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถไปลุ้นดูพร้อมผมในส่วนของคลิปนั้นได้เลยนะครับผมนะอ่ะช่วยไปลุ้นดูพร้อมผมหน่อยละกันนะในส่วนของการเปิดการอ่าเปิด อ่าหาเกียร์นะครับผมอ่าคลิปคลิปที่แล้วเนาะนะครับผม ตัวเกลือมาครับผมอ่ะอีกสองรอบสุดท้ายนะครับผม ไปฮะ ไม่มีสูตรอะไรทั้งสิ้นหรอก <laughs> คือเปิดมาได้ตัวไหนก็เข้ามาตัวนั้นเลย แล้วก็มาอันนี้เลยนะครับผม <laughs> มายกลงยกเลิกหรอกขี้เกียจยกเลิก แล้วมันก็จะได้หรือไม่โอ้ยไม่ได้นะฮะอ่ะ ก็ จะเหลืออยู่หกสิบตัวเนาะใช่ไหมโอเค หกสิบเอ็ดนะครับผม อ่านี่คุณกินคางุระนี่จะไม่ออกมาเลยงั้นหรือไอดีหลัก ก็เอาตามตรงนะก็อยากจะเปิดให้มันสุดแหละแต่ว่าผมต้องการแสงมืดมากกว่านะเอออยากจะได้ อ่าบอสมืดนะครับผมเพราะว่าคิดว่านะครับผมอ่าในส่วนของตู้ธาตุยอดนิยมเนี่ยจะมาแน่นอนเนาะเป็นตัวของอ่าบอสมืดนะครับผมมันคงไม่พลิกลงพลิกล็อกนะโอ้อะไรเนี่ย <laughs> โอ้ย ยังไงดีอ่ะผมขอลองอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายแล้วกัน ขอขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะผมเป็นยี่สิบตัวแล้วกันผมใช้ไปเนาะ ไอดีหลักนะฮะ ก็แน่นอนเนาะในส่วนของบอสมืดเนี่ยน่าจะมาแน่นอนนะครับผมในส่วนของธาตุยอดนิยมเนาะธาตุมืดเนาะส่วนธาตุแสงก็ไมเซรี่ไอดอลก็โอ้นักปั่นนะฮะอ่าสองตัวนี้นะครับผมส่วนธาตุปกตินะโอ้โหไม่ออก <laughs> เศร้า เออไอดีหลักไม่ออกเลย เศร้าเหลือเกินนะครับผมนะ ส่วนไอ้ อ่าธาตุปกติแล้วก็ไม่ไม่ได้แบบว่าเน้นอะไรมากมายเนาะก็ไม่สำคัญนะครับผมเราแค่เน้นๆหลักๆหาในส่วนของธาตุแสงธาตุมืดมากกว่าเนาะไอ้ตู้ธาตุยอดนิยมนะครับผมนะของปีนี้เนาะนะครับผมก็เป็นตัวประมาณนี้เลยนะครับผมที่ อาจจะไม่ใช่อาจจะละน่าจะมาแน่นอน อืม มาแน่นอนไม่ใช่น่าจะหรอกเนาะ <laughs> ผมว่ามันต้องมาเพราะว่ามาปุ๊บขายได้แน่นอนเนาะใช่ไหมเพื่อนๆเออที่เห็นยังไงก็อ่ะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมเนาะอาจจะไปเปิด ไอ ดี ถัดไปเลยกันละกันนะครับผมนะไม่รู้นะว่าจะได้มันหรือเปล่าเนี่ยคลิปนี้ <laughs> ก็อ่ะช่วยลุ้นดูก่อนละกันนะอย่าเพิ่งปิดคลิปวิดีโอนี้ไปไหนกันละกันนะครับผมนะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยจะชอบปิดหนีทันทีเลยนะครับผมดูไม่ถึงห้านาทีเลยเนาะก็ อ่ะช่วยเห็นใจผมหน่อยนะครับผมสนับสนุนโดยที่การแค่ นี่แหละนะผมดูคลิปให้จบก็ผมก็ดีใจแล้วมากๆแล้วครับผมมากๆแล้วดีใจโคตรๆแล้วนะครับผมถึงแม้ผมจะไม่ได้โคลาโบหรือไม่ได้เกียร์ก็ตามนะครับผมหรือไม่ได้ตามอะไรที่ปรารถนาก็ตามนะครับผมในแต่ละคลิปเนาะ <laughs> นะครับผมเนาะ อ่าโอเค มาเปิดต่อ ไอ ดี สองเลยก็แล้วกันนะครับผมนะ ไอ ดี สองก็ได้คุณกินมาแล้วแหละ แต่ว่าก็เดี๋ยวหาคางุระมาเพิ่มเติมสักหน่อยก็แล้วกันนะครับผม อืม ก็ออกที่เถอะนะ <laughs> เออ stage วิ่งอะไรเงี้ย รับมาทันที ก็ใจคอจะไม่ให้เลยหรือ <laughs> ให้หน่อยละกันนะ เออ วงการเกม เออ ได้ไหม ผมก็รับไปบ้างแล้วล่ะเนาะ ในส่วนของ อ่า พวกตัวกาชาจาก stage วิ่งนะครับผม ก็หาหลักๆมาจากตรงนี้นี่แหละนะผม หาเพิ่มเติมเนาะ เออ จบรอบมาปุ๊บ ผมก็ได้มา อุ้ย โอ้ ร้อยเลยเหรอ โอ้ เยอะอยู่นะ ไอ ดี สอง ก็เดี๋ยวจะ เอ๊ะ ถ้าจะนิยมผมก็มีบอสมืดแล้วนี่นะ น่าจะไม่ได้เปิดหานะ น่าจะไปรอเปิดหาโค้ดแสงโค้ดมืด อ่า หรือไม่ก็เปิดหาตัวบิน แต่คิดว่าน่าจะไปเปิดโค้ดแสงโค้ดมืดมากกว่าเนาะ ในส่วนของเดือนมกราคมนะครับผม อ่ะ ก็ช่างมัน หาคางุระก่อนแล้วกัน อ่ะ เพราะว่าคางุระยังไม่ได้นะฮะ อ่ะ มา หันมาครับผม เผื่อจะฟุกจัวติดนะ คลิปนี้ขอเฮหน่อยละกันนะ ไอ ดี สอง มา เดี๋ยวจะเปิดประมาณให้มันเหลือสัก อืม แปดสิบตัวก็แล้วกันนะครับผม เปิด เปิดเยอะๆหน่อยแล้วกัน เผื่อมันจะได้นะครับผม ตัวของคางุระ <laughs> ออกที่เธอครับ ขอร้อง อยากได้คางุระกับเขาบ้าง ได้ไหม อือหือ เดี๋ยวจะเปิดเหลือสักแปดสิบนะ อ่า ขอไม่เปิดมากไปกว่านี้นะครับผม เพราะว่าอยากจะเอาไปเน้นหาพวกตัว อ่า แสงมืดเยอะๆนะครับผม เพราะว่าตัว ไอ ดี โอ้โห อะไรเนี่ย <laughs> โอ้โห ทหาร ทหารเสือมาแล้ว เพราะว่าตัวของ อ่า ไม่ใช่สิ อ่า ranger ของ ไอ ดี เนี้ยมันค่อนข้างที่จะแบบว่าตัวเก่งๆเนี่ยมันน้อยอยู่เนาะ ในส่วนของแบบว่ายังไงอะ พวก combo อะไรเงี้ยนะครับผม อืม ผมเปิดไม่ค่อยได้นะผม ผมเกลือพูดง่ายๆนั่นแหละ เพิ่งมา เพิ่งจะมาดวงรุ่งดวง เขาเรียกว่ายังไงอะ เพิ่งจะมา เพิ่งจะมารุ่งเรืองในส่วนของตอนที่ผมเปิดบอสมืดได้นะครับผม <laughs> บอสมืดเปิดได้มาปุ๊บผมก็โอเคดีใจแล้ว แล้วก็มาเทนกะเปิดได้ แล้วก็มาตัว อ่า คูดกินรอบนี้เปิดได้ แต่ว่าคางุระนี่จะไม่ออกเหรอ <laughs> ขอหน่อยได้ไหม เออ ออกหน่อยนะ ขอร้อง เฮ้ยชูแวบ อื้อหือ ขนาดกดข้ามก็ไม่ออกนะ อ่ะ ขอรุดเลยแล้วกัน ไม่ต้องกดคงกดข้ามแล้วกันนะฮะ เออ ไป ไป ยกเลิกสักหน่อย อืม ทำไปทำไมก็ไม่รู้นะ ทำไปผมก็ไม่เคยได้สักที หรือว่าได้วะ <laughs> อ่ะ ก็ทำไปเพื่อความสบายใจของตนเองนะครับผม อืม มาฮะ ลุยกันเลย ให้กำลังใจหน่อยนะครับผมเพื่อนๆ จะได้ไหมคลิปนี้ โอ้ยอะไรเนี่ย <laughs> โอเค ห้าใบสุดท้ายนะครับผมนะ ลุยกันเลย ผมเปิดถูกตู้ไหมวะ น่าจะถูกอยู่แหละนะครับผม ถูกแน่ๆเลย เออ ถูกเกลือนี่แหละ <laughs> ใช่ไหมคลิปนี้ ขอไม่เกลือนะ ไอ้ที่สอง คางุระ โอ้ย โอเค <laughs> ไม่ออกก็ไม่ออกนะครับผม เดี๋ยวรอลุ้นในส่วนของ อ่า เปิดหาเกียร์คริสต์มาสกันแล้วกันนะครับผมนะ ทั้งสอง ไอ ดี เนาะ ไอ ดี หลักแล้วก็ ไอ ดี ที่สองนะครับผม เจ็ดพัน รูบี้ตรงนี้เลยนะครับผมนะ ที่เพื่อนๆได้เห็นตรงนี้เนาะ ก็ ฝากหน่อยแล้วกัน ฝากติดตามหน่อยแล้วกันเนาะ อืม วันที่ ยี่สิบ เดี๋ยวเจอกันนะครับผม มันใกล้แล้วแหละนะฮะ อ่า เหลืออีกไม่กี่วันเองนะครับผม มันวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบ เท่าไหร่นะ เดี๋ยวดูดิ สิบสี่ นะครับผม พรุ่งนี้ก็ สิบห้า ก็เหลือเวลาอีก ห้าหก วันเนาะ ก็จะ มีตู้เพิ่มโอกาส อ่า เกียร์คริสต์มาสมานะครับผมนะ อ่ะ ก็ ผมว่า ห้า วันมันก็แป๊บเดียวนะ ผมว่ามันแป๊บจริงๆ เออ แป๊บๆผมก็ได้ทำงานแล้ว <laughs> อ่ะ โอเค เดี๋ยวเปิด ไอ ดี ถัดไปเลยก็แล้วกันนะครับ อ่ะ โอเค มาเปิด ไอ ดี สาม ต่อ แล้วก็น่าเศร้าเหมือนกัน <laughs> คือเรื่องมีอยู่ว่าไฟหายอีกแล้ว โอ้ย เปิดไปก็ทีแรกมีอยู่ เจ็ดสิบห้า นะ เหลือตอนนี้ ห้าสิบ กว่า อัดไปอัดมาอยู่เฉยไฟก็ดับ ไฟก็หายนะครับผม หายังไงก็หาไฟไม่เจอเลยนะครับผม <laughs> ไอดีนี้ก็เลยจะเปิดได้แค่แป๊บเดียวแล้วกันนะเพื่อนๆ <laughs> เลยจะได้หายแค่แป๊บเดียวก็ไม่รู้นะว่าจะเปิดได้หรือเปล่า แต่ว่าช่วงที่ผมเปิดไปนะผมตอนที่ไฟเสียนะ ก็ยังไม่ได้เลยนะครับผม <laughs> เศร้าอยู่เหมือนกันนะฮะ เปิดหาคุณ อ่า ไม่ใช่คุณกิน อ่า เปิดหาตัวของคางุระนี่แหละนะผม เพราะว่าคุณกินผมมีแล้วนะ ไอ ดี ที่สามนะครับผม นี่ผมปั้นเป็นร่างเก้าดาว หนึ่งร้อยหกสิบแล้วด้วยนะครับผม นี่นะ ก็เกียร์ยีกอกเลย <laughs> เกียร์ค่อนข้างง่อยเลย เกียร์ไม่ค่อยดีเลยนะฮะ <laughs> ก็นั่นแหละนะ คือโอ้ย ต้องพูดก่อนแล้วกันนะว่าไฟมันเสียนะ ก็เลย เปิดได้ติดเดียวนะครับผม ไอ ดี สาม <laughs> มาเดี๋ยวขอลุ้นอีกทีก็ อ่า แค่อีกสิบใบก็แล้วกันนะ ก็สองรอบเนาะ มาดูดิว่าจะลุ้นสิบใบสุดท้าย เอ๊ะ อ่า สองรอบสุดท้ายจะ อ่า ได้ ไอ ได้หรือเปล่า <laughs> คือมันเซ็งอ่ะ อยู่เฉยก็หาย โอ้ย พูดซะดิบดี <laughs> เอ่อ พูดอะไรซะแบบเยอะแยะเลย อ่ะ ไม่เป็นไรมา เปิดเลยครับผม ไม่พูดมากแล้ว เพราะว่า เพราะว่าคลิปไฟล์เสียนะพูดมากจริง <laughs> แล้วก็เกลือนะฮะ ส่วนอันนี้ก็ ขอไม่เกลือได้ไหม เออ ให้มันได้รู้เลยว่าไม่เกลือ โอ้ย <laughs> โอเค เออ ให้มันรู้เลยว่าผมก็เกลืออยู่ดีนะ <laughs> โอ้ยเนาะ วงการเกม จี เอ็ม ปุ๊บ คางุระไม่ออก ขออีกสักที รอบสุดท้าย คางุระ เออ กะว่าจะเปิดแค่สิบใบ อ่ะ ขอสิบห้าเลยแล้วกันนะ เออ ไปครับผม รอบนี้ยังไง คางุระเลยไหม คางุระที่เธอได้ไหม โอ้ย โคนี่ <laughs> มาอีกแล้ว นะฮะ โอ้ย อ่ะ โคนี่ก็โคนี่ อ่ะ เดี๋ยวไปลุ้นไอดีถัดไปแล้วกันนะ เออ เศร้าเหลือเกิน <laughs> ก็คงต้องเก็บไว้รอเปิดบอสมืดอย่างเดียวนะครับผมนะ ในส่วนของ ไอ ดี ต่างๆที่ เอ่อ เก็บกักไว้แบ่งไว้อะไรประมาณนี้ ส่วนรูบี้ก็เดี๋ยวจะเปิดหากงหาเกียร์เหมือนเดิมเนาะ อืม เกียร์คริสต์มาสเอ้ยไม่ก็เกียร์โคลาโบนี่แหละนะครับผม ไอเกียร์ อ่าฮิจิคาตะ special หรือเกียร์ไอ้ข้าวหน้าถ้วยอ่าราดหน้ามายองเนสนี่แหละครับผมอืม ก็นี่เลยเนาะอยากได้อยู่เหมือนกันนะครับ อ่าโอเซมาเปิดต่อ ไอ ดี ที่สี่เลยเนาะอ่าดูดีว่าอ่ะจะยังเกลืออยู่ไหม <laughs> หรือจะฟุกจั่วติดแล้วนะครับผมตัวของคางุระนะครับผมส่วน ไอ ดี นี้ก็อ่าน่าจะยังไม่ใช่น่าจะสิคงมันยังไม่มีหรอกเนาะใช่ไหมครูเทพนะครับผมอ่ะจริงด้วย <laughs> ถ้ามีแล้วผมคงผมคงปั้นผมมาใช้แล้วนะ ไอ ดี นี้นะครับผม คงยังไม่มีนะผม ไอ ดี ที่สี่นะเออยังไม่มีคุณกินแล้วก็คางุระนะเดี๋ยวมา เดี๋ยวมาหาเลยก็แล้วกันนะครับผมนะคุณกิน จะได้บ้างไหมเนาะตัวกาชายังไม่ได้รับนะอ่ะกดรับเลยก็แล้วกันนะฮะอ่ะดูดีว่าทั้งหมดตอนนี้ตอนนี้ผมจะมีอ่าทั้งหมดตัวกาชามีเท่าไหร่นะครับผม รอสักครู่นะครับผมรับก่อนนะฮะปุ๊บปุ๊บปุ๊บหมุนอยู่นะ <laughs> มันของเยอะก็เลยใช้เวลานานหน่อยอ่ะมา ไอดีนี้มีตั๋วกาชาเท่าไหร่ โอ้โหเจ็ดสิบเหมือนกับ ไอ ดี สามเลยนะแต่ว่า ไอ ดี นั้นคือไฟเสียนะผมช่วงที่เจ็ดสิบกว่าตัว นะผมผมได้ผมก็เลยได้เปิดแค่ตอนเหลือมันเหลืออยู่ห้าสิบตัวเนาะ <laughs> ก็สุดท้ายก็ไม่ออกนะก็ จะมาออก ไอ ดี นี้ ไอ ดี นี้หรือเปล่าอ่ะช่วยลุ้นดูหน่อยแล้วกันนะอ่ะให้กำลังใจผมหน่อยแล้วกันนะโดยที่การ กดลงกดไลค์หน่อยแล้วกันนะผมบับดวงเนาะเออ มาครับผม ไม่พูดมากจริงๆแล้ว ขอลุยเลยก็แล้วกันกดกิน ไอ ดี นี้ออกที่เถอะนะ ไอ ดี ที่สี่เออถ้าออกมาก็โอ้โห <laughs> คือน่าจะเก่งโหดแน่นอนนะ ไอ ดี นี้นะครับผมเพราะว่า ตัว Ranger เอยหรือเกียร์เอยเนี่ยผมว่ามันก็ค่อนข้างที่จะตึงอยู่นะ ไอ ดี นี้นะครับผมอืม ตึงแทบจะเทียบเท่ากับ ไอ ดี หลักได้เลยนะเพราะว่า มันมีตัวดีๆอ่ะเยอะจริงๆเมโกมินอะไรเงี้ยนะผมก็มีนะตัว damage ธาตุไฟบาวล็อกก็มีอะไรประมาณนี้เนาะเอ้ยตัวยืนชนตัวใกล้อะไรเอ่อชนตัวอ่ายืน ยืนชนตัวใกล้อ่ะอ่ามีบาร์สวินนะครับผมหรือ ไม่ก็ตัวอีกตัวหนึ่งตัวป่วนก็เป็นตัว ของบราว ยมทูตอ่าเดี๋ยวยมทูตผมก็มีนะครับผมแม่ก็ นั่นแหละคือมีแต่ตัวเก่งเลย นะไอดีนี้ก็เลยแบบภูมิใจซะส่วนใหญ่เลยนะฮะ <laughs> ภูมิใจมากนะครับผม ไปเดี๋ยวจะเปิดให้มันเหลือสัก อ่า สักห้าสิบตัวแล้วกัน นะ หรือว่าจะหกสิบเอาหกสิบแล้วกันนะ เพราะผมจะเปิดแค่นิดเดียวพอนะครับผมโอ้โห หกสิบก็ รอบรอบสุดท้ายแล้วสิ อ่ะผมเปลี่ยนใจแล้วเปลี่ยนแผนเหลือเหลือไปสักห้าสิบแล้วกันมาครับผมจัดไปนะฮะเพราะว่ามันจะมีการแจกตัวตัวกาชาอีกทีอยู่นะถ้าผมจำไม่ผิดมันจะเป็นการแจกตัวกาชาจากอ่ากิจกรรมแชร์รวมเนาะเออนะครับผมมันจะได้อีกมาเพิ่มเติมน่าจะยี่สิบตัวหรือเปล่าหรือไม่ก็สิบห้าตัวนี่แหละนะครับผมก็ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรารับเพิ่มตอนนั้นเนาะก็คงจะมีให้เราเปิดสุ่มหาบอสมืดอีกอยู่นะครับผมไม่ใช่สิอ่าเออถูกแล้วผมผมว่าผมคงจะไม่เปิดอีกนะครับผมใช่ใช่แต่ว่าเพื่อนๆจะเปิดหาคุณกินอีกหรือเปล่าหรือว่าจะรอเก็บอ่าเก็บตัวกระชาไว้จะรอเปิดบอสมืดหรือเปล่าอันนี้ก็อ่ะแล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าจะทำอะไรยังไงเนาะแต่ว่าผมคงน่าจะเก็บไว้แน่นอนเนาะ ไปแล้วก็กดข้ามเลยไม่เอาไม่ออก <laughs> โอ้ยเศร้าเหลือเกิน โอ้โหคนดวงเกลือมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะฮะ <laughs> โอ้ถ้าเพื่อนๆแบบว่ามี ไอ ดี แค่หนึ่ง ไอ ดี หรือสอง ไอ ดี แล้วเปิดเป็นแบบนี้ทุกรอบเนี่ยผมก็โอ้โหเห็นใจมากๆเลยนับถือใจจริงๆ <laughs> คือไม่เล่น ไอ ดี อื่นแล้วด้วยนะผมทำไปได้ยังไงนะฮะ <laughs> ผมนี่ต้องไปเปิด ไอ ดี อื่นแทนนะเออแล้วก็ไปเจ้า มาเร็ว เฮ้ย มาเร็วมาเร็ว เฮ้ย คนจริงปะดิจริงเปล่า โหมาแบบนี้เลยนึกว่าจะไม่ออกแล้วคุณกิน เฮ้ย โอ้โอ้ หายไปสุดท้าย โอ้ อ้าวได้แล้วโอ้ไอดีซีของผมเก่งแน่นอนนะฮะแต่ว่าคางุระผมไปหายไปไหน อ่ะฉลองที่เปิดได้ นะครับผม ลุ้นดูอีกหนึ่งทีแล้วกันนะฮะเผื่อจะฟุกจั่วติดได้คางุระมาด้วย ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับผมผมอย่างน้อยก็อุ่นใจได้แล้วเนาะไอไอไอดีที่สี่ได้คุณกิน นะซึ่งผมยังไม่ได้นะตั้งแต่แรกๆอ่ะ <laughs> มาเปิดรอบนี้ได้โอ้ดีใจมากนึกว่าจะไม่เฮซะแล้วคลิปนี้ได้เฮอยู่ <laughs> โอเคคางุระ โอ้ยทำไม <laughs> ได้อีกแล้วแต่คางุระดิเฮ้ยคางุระแม่เพื่อนอือการเก็บเยี่ยมคางุระหายไปไหนโอ้ไอหัวส้มนะ <laughs> โอ้ยมาอีกทีเผื่อจะมาใช่ไหมใช่ไหม มาใช่ไหมคางุระ สักทีนะ นึกว่าจะไม่ได้มาต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นคางโอ้ยสีส้มอยู่แต่ไม่ใช่ <laughs> โอเคอ่ะผมพอแล้วผมพอแล้วผมจะเดี๋ยวจะไม่มีตัวกาชาเอาไว้ลุ้นบอสมืดนะเพราะว่า ไอดีนี้ ยังไม่มีนะ ตัวของ อ่า บอสมืดนะครับผมมีแค่ อ่าบาวล็อกนะครับผมอืมกับตัวมืดก็เป็นตัวเอ่อไอไว้นะครับผม <laughs> โอ้โหได้ตัวอันนี้มา คือมันได้เลยอะได้เลยครับผม เอ้ยจะใช้แทนตัวไหนดีเนี่ย <laughs> คิดคิดเออคิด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 ดูอืมยังไงดี ไอ ดี ซี ไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนแทนเดี๋ยวค่อยคิดหลังใหม่ก็แล้วกัน ได้คุณกินมาสองตัวเลย พระเจ้าช่วย ถ้าดอกแรกได้เป็นคางุระมาผมดีใจมากๆเลยนะ เพราะว่าผมยังไม่มีคางุระสักไอดีไหนไอดีนึงเลยอ่ะ ผมว่าผมก็อยากจะลองเล่นด้วยนะฮะ คางุระนะ แต่นี่มันไม่ออกนะฮะ <laughs> แต่ว่ามันมาออกคุณกินสองตัวเลย ก็อ่ะไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ถือว่า ก็เป็นเรื่องที่ดีแหละ ปั้นแม็กสองตัวแม่ง <laughs> ปั้นแม็กสองตัวเลย หยอกหยอก ผมปั้นแม็กตัวเดียวแหละนะครับผม แต่ว่าถ้า ถ้าแบบทำประชดจริงก็คงจะสองตัวไปเลย <laughs> นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวไปเปิดต่อไอดีถัดไปดีไหมเนี่ย <laughs> ผมว่าผมพอดีกว่าไหม ผมว่าผมพอดีกว่าเนาะ เดี๋ยวมันจะไม่ได้เอา นะครับผม เดี๋ยวเอาไว้พรุ่งนี้มาลุ้นต่ออีกแล้วกัน อีกสอง ไอ ดี เนาะ ไอ ดี อ่า ที่ห้ากับที่หกก็แล้วกัน มาหาลุ้นคางุระต่อเนาะ เออ จะแบ่งเปิดกักไว้เหมือนเดิมนะครับผม <laughs> ขอเอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน ไม่ไหวจริงแล้ว คือนึกว่าจะไม่ได้เฮ นึกว่าจะนี้แล้ว เกลือซะแล้ว ก็สรุปเปิดได้อยู่ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี โอ้ ดีใจมาก อ่ะ เพื่อนๆก็ อ่ะ ตามที่เหนื่อยนะครับผมนะ มันอย่างน้อยก็ ถ้าอดทนได้จริงๆนะครับผม มันก็ โอ้ย นี่แหละ พอมันเปิดได้มันก็ถึงใฝ่ฝันอะ <laughs> นะครับผม มันก็ดีใจโคตรๆเลยนะครับผมนะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งท้อนะครับผมนะ ต้องสู้ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมนะ ถ้าเปิดกาชงกาชาไม่ได้นะครับผมนะ ก็นั่นแหละ ต้องอดทนจริงนะฮะเกมนี้นะครับผม มันต้องใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานพอสมควรเลยนะครับผมนะ อ่า ทั้งมือใหม่มือเก่าก็ อ่ะ ต้องอยู่นานๆหน่อยละกันเนาะ ถ้าอยากเก่งในเกมนี้นะครับผมนะ แต่ว่าถ้าอยากเก่งรวดเร็วก็ <laughs> ต้องเติมอย่างเดียวเนาะ โอเค ซึ่งเติมเนี่ยก็จะได้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ก็ขึ้นอยู่กับ อ่า งบแล้วก็ดวงด้วยแหละเนาะ <laughs> นะครับผมนะ อ่ะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะ อ่ะ ย้ำอีกทีแล้วกันนะ สำหรับเรื่องของ อ่า ตู้คริสต์มาสเนาะ ก็จะมาวันที่ ยี่สิบ นี้นะครับผมนะ ก็ใกล้จะถึงแล้วแหละเนาะ ในของตู้เพิ่มโอกาสเกียร์คริสต์มาสเนาะ ส่วนเกียร์คริสต์มาสจะมีเกียร์ อ่า มาใหม่ไหม ก็แน่นอนนะ น่าจะมาแน่นอนนะผม เกียร์ไอ้แปดดาวนี่แหละ ไม่รู้นะว่าจะมาสามชิ้นเลยหรือเปล่า หรือว่าจะทำชิ้นเดียวนะ อันนี้ก็ต้องลุ้นดูอีกทีนะครับผม แต่ผมคิดว่าน่าจะทำมาเป็นเซตหมดทุกอันเลยหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะ ไอ้เกียร์ป้องกันตกแต่ง อ่า อาวุธอะไรเงี้ยนะผมไม่รู้นะว่าจะทำมาหรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะทำมาแหละนะครับผมนะ ในสองเกียร์ อ่า คริสต์มาสนะครับผมนะ เพิ่มโอกาสอาจจะมาเป็นแบบเกียร์พวกนี้มาก่อนก็ได้นะครับผม มันน่าจะมีตู้เพิ่มโอกาสมานะ ถ้าจะไม่ผิดตอนปีไหนๆนี่แหละ หรือจะน่าจะปีที่แล้วมั้ง มันมีแบบสามชิ้นมาใหม่ๆ แล้วก็มันแบบว่ามีตู้แยกตู้มาเพิ่มเติมอ่ะ อ่า มี มันจะมีตู้แรกแบบรวมกันหมดเลยกับตู้ที่สอง แปดดาวคริสต์มาสทั้งสามชิ้นนะครับผม ประมาณนี้เนาะ <laughs> ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ อ่ะ ก็ อ่ะ รอเปิดแล้วกันนะ ผมก็จะรอเหมือนกันนะครับผมนะ โดยเฉพาะ ไอ ดี หลักกับ ไอ ดี ที่สองนะผมช่วยติดตามหน่อยแล้วกันนะ เพราะว่ามีการันตี เจ็ดพัน รูบี้นะครับผม ไม่ อ่า มาลุ้นดูพร้อมผมหน่อยแล้วกันนะ ว่าผมจะได้เกียร์สักกี่ชิ้นนะครับผม ทั้งคริสต์มาสทั้งเกียร์โคลาโบนี่แหละนะครับผมนะ ช่วยฝากประมาณนี้เลยนะครับผม คลิปนี้ก็ค่อนข้างที่จะนานมากๆเลยนะฮะ <laughs> ก็อ่ะนั่นแหละ อยากพูดคุยกับเพื่อนๆนานๆนะผมอยู่ด้วยกันเป็นนานๆยาวๆในส่วนคลิปนี้เนาะ ก็เลยทำซะนานยาวเลย <laughs> นะครับผม <laughs> โอเค ก็จะเพิ่ง นั่นแหละนะก็เลยแบบว่าอยากจะให้ดูจนจบจริงๆนะผมจะเพิ่งปิดคลิปวิดีโอนี้ไปไหนนะตั้งแต่ห้านาทีแรกนั่นแหละก็เลยพูดไปนะเพราะว่าอยากจะพูดคุยกับเพื่อนๆแบบนี้นะครับผมนะ <laughs> นานๆจริงๆที่จริงพูดคุยสักหนึ่งชั่วโมงเลยก็ได้นะครับผม <laughs> อ่ะโอเคประมาณนี้ก็พอแล้วกันนะเผื่อเพื่อนๆจะเบื่อกันนะครับผมแต่ว่าผมก็ไม่อยากให้เป็นผมก็ไม่อยากให้เพื่อนๆเบื่อผมนะอืม <laughs> นะอย่าเบื่อกันเลยนะครับผมเนาะ อ่ะโอเคหากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโออย่างนี้นะครับผมก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับและที่สำคัญเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็จะได้ไม่พลาดดูคลิปใหม่ๆของผมกันแค่นั้นเองสำหรับคลิปวิดีโอแบบนี้นะฮะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีครับแล้วไว้ก็เจอใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ
Following the light that sets me free.